สวัสดีครับพบกับผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศในguidelineชีวิตนะครับวันนี้ขอนำคำว่า ความสงบสยบความเคลื่อนไหวมาฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับทุกท่านนะครับ คำว่าความสงบสยบความเคลื่อนไหวถือว่าเป็นสุภาษิตจีนเป็นคำที่แพร่หลายใน นวนิยายจีนหรือใน ภาพยนตร์จีนแต่ที่มาของคำนี้ก็คือในสามก๊ก ตอนสุมาอี้แม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นเว่ยผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ในกลยุทธ์และยุทธวิธีในการรบเป็นอย่างมาก คุมพ่ายพลมาล้อมเมืองเสเฉียถึง 150,000 คน ส่วนขงเบ้งนั้นพอรู้ว่าสุมาอี้ยกทัพมาถึงกับสะดุ้ง เพราะ ตอนนั้นมีทหารอยู่ในเมืองเสเฉียงแค่ 2,500 คน ถ้าสู้รบกันก็เท่ากับ1 ต่อ 60 สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ และยิ่งเป็นสุมาอี้ผู้มีปัญญาเฉียบแหลมเฉลียวฉลาดด้วย ซึ่งรู้เท่าทันกลยุทธ์ต่างๆทำให้ขงเบ้งนั้น ครุ่นคิดอยู่ตลอดเกือบทั้งคืน ว่าทำยังไงจะสู้กับสุมาอี้ได้ พอรุ่งเช้าขงเบ้งจึงให้ทหารเปิดประตูเมือง แล้วตนเองก็แต่งชุดนักพรต แห่งนิกายเต๋า ดีดพิณด้วยหน้าตาอันยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบบนกำแพงเมือง ฝ่ายทหารสอดแนมจึงไปบอกกับสุมาอี้ว่าขงเบ้งไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเปิดประตูเมืองดีดพิณอย่างสบายอารมณ์ บนกำแพงเมืองเหมือนเชื้อเชิญ กองทัพเราให้เข้าไปในเมือง ฝ่ายสุมาอี้รู้อย่างนั้นก็เลย เชิญนายทหารที่คุมกองพลทั้ง10 คน ไปยืนสังเกตการณ์ เมื่อเห็นเช่นนั้น สุมาอี้ถึงกับหน้าถอดสีเกรงว่าขงเบ้งทำเช่นนี้ก็ต้องมีกลอุบายซ่อนกล กับตนเป็นอย่างแน่ เพราะเกียรติศัพท์ของขงเบ้งนั้นเผาทหารของโจโฉ หลายหมื่นคนชั่วพริบตาเดียว มหาบัณฑิตแห่งฮกหลงณภูเขาโงหลังกังทำให้กองทัพเว่ย15 กอง พร้อมทั้งไฟพลและแม่ทัพผู้ยอดเยี่ยมแห่งแคว้นเว่ยนั้นต้องหันหลังกลับไปโดยปริยายส่วนขงเบ้งนั้นเท่ากับเดิมพันด้วยชีวิต จึงเป็นที่มาของคำว่า ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ถ้าเปรียบเทียบกับสำนวนไทยๆเราก็คงจะหมายถึงปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างนั่งนอนสบาย คนเราถ้ามีใจหนักแน่นใครจะด่าใครจะว่าอย่างไรก็ยิ้มรับกับสถานการณ์นั้นรู้ ได้ยินว่าเขาด่าแต่ไม่ตอบโต้คนที่ด่า เราลองคิดดูว่า ถ้าคนหนึ่งยืนด่าเราเปล่าเปล่าอยู่อีกคนหนึ่งนั่งยิ้ม ท่านลองคิดดูว่าคนสองคนนี้ใครบ้ากว่ากัน ครับ จึงขอฝาก ข้อคิด ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนี้ ไว้เป็นข้อคิดนะครับ เพราะฉะนั้นความสงบจึงสยบความเคลื่อนไหวทุกกรณี ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ใช้ได้ผลอย่างดีเยี่ยมครับ ถ้าดีมีสาระมีประโยชน์โปรดกรุณากดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆ ที่นำเสนอกับท่านนะครับ จะมีวิดีโอดีๆอีกหลายอย่างที่พร้อมนำเสนอที่ท่านได้ชมก่อนท่านผู้อื่นนะครับครับ จากผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศครับสวัสดีครับ